อย่างที่เราเห็นนะคะว่าเล่ห์เหลี่ยมของกัมพูชาเนี่ยเขาก็จะใช้โบราณสถานต่างๆที่คุณกฤษดานำเสนอไปคือที่บริเวณเขาพระวิหารเขาเนี่ย ใช้จุดนี้เป็นการซ่องสุมกำลังด้วยเป็นจุดในการยิงโจมตีมาด้วยเป็นที่สะสมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆด้วยจนกระทั่งเราเปิดปฏิบัติการในการทำลายเสาส่งสัญญาณณจุดนี้รวมไปถึงที่บริเวณปราสาทตาควายก่อนหน้านี้ที่เราก็ต้องมีปฏิบัติการด้วยเหมือนกันที่ปราสาทตาควายเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็ทราบดีว่าเรายังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมคะแล้วชาวกัมพูชาใช้จุดนี้แหละคือทหารอยู่ในนี้เลยเป็นฐานที่มั่นเขาเลยอ่ะ
ตั้งบังเกอร์อยู่ในปราสาทเลยกะว่ายิงก็ยิงมาสิถ้ากล้าทำลายโบราณสถานแล้วดันเราก็ดันเป็นสุภาพบุรุษแต่ตอนหลังเนี่ยสุภาพบุรุษก็สู้กับโจรไม่ไหวแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าจะต้องทำลายก็ต้องทำลายเราก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมสร้างขึ้นมาใหม่ได้ก็ตัดสินใจ
เออ ค่ะ ค่ะ
ยิงเข้าไปแล้วก็ยึดเอาไว้ได้
ใช่ค่ะคือเราคิดว่ายังไงเนี่ยโบราณสถานสามารถที่จะบูรณะขึ้นมาใหม่ได้เราต้องเอาความปลอดภัย
และดินแดนของเรา
ของทหาร เราเป็นที่ตั้งก่อนบวกกับดินแดนอธิปไตยของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองจุดนี้นอกจากเรื่องของโบราณสถานที่ทางกัมพูชาใช้เป็นฐานที่มั่นแล้วบ้านเรือนของประชาชนอีกค่ะคุณผู้ชมเนี่ยล่าสุดเนี่ยไปตรวจนะกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่หนึ่งไปค้นบ้านหลังหนึ่งที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วโอ้โห ใช้บ้านเรือนของชาวบ้านเป็นฐานที่ตั้งโจมตีไทยเราเข้าไปเนี่ยเราเจออุปกรณ์อุปกรณ์อะไรต่างๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมสุดท้ายเราสามารถควบคุมพื้นที่ตรงนี้ได้นอกจากนี้ก็ยังมีคลิปที่ทหารกัมพูชาเนี่ยนั่งอยู่ในรถขนลูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวนมาก เรียกว่าเต็มคันรถเลยเนี่ยเพื่อจะไปยังแนวหน้าคนไทยเห็นคลิปถ่ายอีกถ่ายมาเลยถ่ายมาเยอะๆเลยขนแบบนี้ใช่ไหมขนไปจุดไหนจะไปไว้ที่ไหนเพราะว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขาชอบอยู่แล้วในถ่ายคลิปโชว์นู่นโชว์นี่อ่ะเพราะฉะนั้นก็บอกเลยถ่ายมาให้ดูเยอะๆจะได้รู้ว่าจะไปวางไว้จุดไหนในขณะที่อีกด้านหนึ่งบางคนก็บอกว่าโอ้สังเกตดูสีหน้าสีตาแววตาของทหารกัมพูชาเขาดูสิ้นหวังเหมือนกันนะเหมือนจะต้องถูกบังคับให้ทำตามคำสั่งของนายอะไรประมาณนี้นะคะอืม
ทำคอนเทนต์
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ